มาสองอาทิตย์นะฝนก็ได้ตกแล้วเพื่อนๆกูจะตกได้เพื่อนเพื่อนเนี่ยครึ้มอย่างเงี้ยนะครึ้มแบบเนี้ยมาหลายวันแล้วนะ แต่ไม่ตกนะฮะไม่ตก <laughs> มาตกตอนนี้ อาทิตย์ตกอย่างนี้ก็พำๆอยู่ไม่ได้ตกหนักตกแรงเลยนะ แต่ก็ถือว่ายังดียังผมตกเพราะผมทำใหม่แปลง ผมกลับกล้องได้ไหมแป๊บนึงนะ เนี่ย ผมทำ บล็อก ปลูกแปลงผักนะ โดยใช้ไม้ ในส่วนใช้ไม้อะไม้ทำบล็อกบล็อก ข้างล่างก็จะ ข้างล่างก็จะหั่น ต้นกล้วยนะ เอ่อ รองพื้น แล้วก็ใบไม้ใช่ไหมแล้วก็ดินผสมใบไม้ใบหญ้านั่นแหละผสมแล้วก็ เพื่อจะเตรียมไว้ปลูกผัก ผัก ผักสวนครัวผักแล้วก็จะปลูกมะเขือก่อนมะเขืออะไรทุกอย่างนะเพราะบริเวณนี้ก็เพาะมะเขือไว้เยอะช่วงนี้ก็คือเน้นมะเขือยาวก่อน เน้นมะเขือยาวก่อนนะจะปลูกไว้เนี่ยเพราะว่าดินเนี่ยมันดินดินก้นสามเพิ่นนะมันแข็งมาก มันแข็งมากดินก้นสามไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้เลยขุดไปก็ต้องมันต้องมีแบบดินดินดินผสมดินดินร่วนผสมด้วย ถ้าอย่างนั้นมันไม่รอดเพื่อนๆนะมันมันปลูกไม่ได้รากไม่เดิน ขนาดเสียมขุดขุดแทบไม่ลงเพื่อนๆนะเพราะดินมันแข็งมากเนี่ย ให้ดูบรรยากาศในส่วนที่เป็น ฝนที่มันกำลังจะตกตกแล้วแหละไม่ใช่กำลังตกตกแล้วด้วยแหละนะแต่ว่ายังตกไม่แรงนะเพื่อนๆนะ มันยังตกไม่แรงนะ <coughs> นี่ให้ดูบริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของบ้านดินเป็นบ้านสวนนะครับผมบ้านสวน บ้านสวนในบ้านดินในบริเวณ อ่า พาเดินดูรอบบ้านหน่อยแล้วกันนะ ว่าเพาะอะไรมั่งไอ้เนี้ยอยู่แบบธรรมชาติเพื่อนๆนะเรา slow life อะไรนะ ไม่รีบไปร้อนอะไรมากก็ ส่วนนี้ก็เพาะมะเขือยาวไว้นะ อันนี้ก็คุมนี้ไว้กันไก่มะเขือเห็นไหม เป็นมะเขือยาวเนาะ เนี่ยรอทนรอมาสองอาทิตย์แล้วนะฝนไม่ตกตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฝนตกแล้ว บริเวณข้างนี่ก็ <coughs> ข้างๆก็จะเป็น ปลูกแฟงไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นดินใบไม้เพื่อเอาใบไม้พวกใบไผ่ใบอะไร มาหมักไว้เนี่ย เดี๋ยวฝนตกฝนอะไรมีแบคทีเรียมันก็ย่อยสลายไปเป็นดินเนี่ยนะก็ทำการเพาะปลูก เนี่ย อันนี้จะปลูกปลูกไม้เลยไม้อะไรเนี่ยอันนี้เป็น อ่าบวบเนาะ ไม่ใช่บวบดิไอ้ ต้นชะงูใช่ไหมเนี่ย ก็จะปลูกผักรอบบ้านเพื่อนนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านบ้านบ้านหลังใหญ่นะ บ้านหลังใหญ่ โน่น ไอ้ต้นผักขยาเพื่อนนะ พอได้น้ำฝนได้แล้วก็เคี้ยวชอุ่มเนี่ย ต่างจากโอ้โหเมษาที่ผ่านมาเห็นนะ ร้อนจัดต้นไม้เฉาหมดเลยนะ ปลูกมะเขือรอบไปหมดบริเวณเห็นไหม ไม่มีพื้นที่ว่างเพื่อนเนี่ยเลยรอบเนี่ยปลูกมะเขือเห็นไหม อันนี้เป็นดินหมักดินไม้เพื่อนนะดินผสมไม้หมักนะ อืมเอต้องเอาผ้ามาคลุมรถหน่อยนะ อันนี้ถ่าย ใช้ชมบรรยากาศสวนนะเพื่อนนะไลฟ์สดเนาะ อืมการใช้การใช้ชีวิตในวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะ วิถีต่างจังหวัดชนบทการพึ่งพาตนเอง การใช้เศรษฐกิจพอเพียงการใช้ เกษตรพึ่งพาตนเองนะเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้เรารู้สึกว่า เออเราไม่ขาดแคลนนะเพื่อนๆนะ ถึงเราจะไม่มีมากแต่เราพยายามที่จะพึ่งพาตนเองให้ได้เนาะ พยายามพึ่งพาตัวเองให้ได้ไม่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 ทำให้ตัวเองขัดสนนะเพื่อน เออเนี่ยดูบรรยากาศตรงนี้ไหม ผมไม่สามารถเดินไปได้นะเพราะฝนมันตกนะมันก็จะอาจจะ โดนโทรศัพท์เนาะเออ นี่ดูบรรยากาศ อืม ตกได้แค่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อืมอ่ากลับมาคุยกันก่อนกลับกล้องก่อนแล้วกันนะ <laughs> นี่พาชมบรรยากาศเพื่อนนะเออในส่วนของไลฟ์สดในใน YouTube ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดของเพื่อนเพื่อนนะนานๆก็จะมาไลฟ์ทีนึง ก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อยนะอืม ก็คนอาจจะไม่ดูไม่ดูตอนดูไลฟ์สดนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนไลฟ์สดเท่าไหร่นะในใน YouTube นะจะดูส่วนใหญ่พวกสื่อต่างๆสื่ออะไรอย่างอื่นกีฬาใช่ไหม สื่อกีฬาสื่อข่าวอะไรพวกนั้นเราแต่เป็นเราช่องเล็กน้อยเราก็คือ ไม่ค่อยมีคนไลฟ์แต่ก็ไลฟ์ไว้ไลฟ์เพราะคุณก็สามารถดูย้อนหลังได้กันนะอืม เนี่ยก็ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศกันเนาะเนี่ย ครึ้มฝนมาแล้วตกแล้วเนี่ยนี่คือ ต้องเตรียมเพาะปลูกให้มันพอเพียงพอกินพออยู่เพื่อนนะไม่ต้องได้จ่ายเพื่อน เราใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนๆนะบ้านผมนะเป็นบ้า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 นสวนผสมผสานนะ ก็ในสวนเข้าไปลึกๆแต่คงจะเดินไปให้ไปดูไม่ได้ฝนมันอาจจะสัญญาณอาจจะเน็ตไม่ดีได้จะเดินไปหน่อยแล้วกัน สัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า <coughs> ก็กลัวฝนจะโดนโทรศัพท์ไง <laughs> แต่ว่าโอเคครับ อ่าไม่ได้ตกมากเนาะเนี่ยอันนี้ก็เตรียมปรุงปรุงดินไว้นี่นะ เนี่ย ดินผสมใบไม้เท่านั้นเพื่อนๆนะ ไอ้ข้างล่างก็จะเลาะๆเอา เอาต้นกล้วยนะตัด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 ทำรองพื้นไว้ ปลูกรอบเลยมะเขือ ก็จะเน้นมะเขือเป็นหลัก ตัวนู้นก็จะเริ่มถากถางแล้วก็ทำการเพาะปลูกขยาย ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นมะกรูดนะเพื่อนๆนะต้นมะกรูดนี่ ต้นมะกรูด เออ ปลูกอยู่กินไปเลยหน้าฝนก็คือมัน เราปลูกได้เต็มที่เลยเนาะ ถ้าเป็นหน้าแล้งมันไม่ไหวนะเราใช้น้ำเยอะนี่ก็ มันอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อวง ที่เพาะมะเขือก้าต้นกล้ามะเขือยาวนะต้นกล้ามะเขืออันนี้อันนี้รุ่นรุ่นแรกไปแล้วนะ รุ่นแรกก็เพาะไปแล้วเหลือรุ่นต่อไปก็คือกำลังเพาะเป็นเมล็ดเมล็ดอยู่เล็กๆเลยฮะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะชำลงดุงลงถุงอย่างนี้ พอทำถุงเสร็จมันก็จะโตเร็วไง พอโตเร็วเราก็สามารถที่จะเอาลงดินได้มันจะโตไวกว่าไง ต้องเอานี่กันไว้เพื่อนๆกันไม่ไก่ไก่บ้านนี่เยอะ ไก่จะเคลียร์ <laughs> ถ้าเปิดอย่างเงี้ยไก่เคลียร์หมดนะไม่เหลือนะเนี่ย ก็พึ่งพาตัวเองได้เพื่อนเพื่อนๆนะอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้เพราะเราตัวนี้ผักอย่างช่วงนี้แพงมากนะเพื่อนนะ ผักแพงมากเรามีโอกาสเราพอปลูกเราพื้นที่ของเราได้เลยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เราปลูกขายด้วยนะผมปลูกขายด้วยมะเขือยาวนะ พอได้ขาย อันนี้เป็นบ่อวงเก็บกักน้ำไว้เราผมก็จะมีระบบ ระบบน้ำจากปั๊มน้ำเนาะน้ำบาดาลนะน้ำบาดาลเนี่ยก็จะมีท่อเนี่ย ส่งไปตรงนู้นเลย ผมไม่สามารถไปเดินไกลได้นะเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณนะ ตรงนู้นก็จะมันจะมีพืชพันธุ์หลากหลากหลายนะตรงแถวนี้ก็จะเป็นแถวนี้จะเป็นชะอม ป่ากล้วยนะ บริเวณนี้ก็ถักถางที่จะทำในส่วนที่เป็น อ่าไม้เลยนะไม่ใช่ไม้เลยสิอ่าปลูกฟักแฟงแล้วกันอืม ฝนก็ตกกระมุตะมุตะมินะครับไม่ตกตกหนักนะ อันนี้จอกแหนนี่นะขยายพันธุ์ได้เร็วมากเนี่ยอันนี้คนที่คนที่คนที่ชอบเลี้ยงหอยเพื่อนนะ อันนี้ไปไปไปเพาะพันธุ์ได้นะดีมากเลย หอยชอบกินมากหอยชอบกินไม่เหลือเลยนะ แต่เขาขยายพันธุ์ได้เร็วนะตัวนี้นะถ้าเรามีสายมีบ่อวงกว้างๆอย่างเงี้ยเราก็ทำแบบนี้ได้หรือว่าจะเลี้ยงปลากินพืชก็ได้นะเพื่อนเป็นทำบ่ออย่างเงี้ย ดูบรรยากาศอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น <coughs> ฝรั่งกิมจูนะ มันเป็นไผ่ คือข้างข้างในสวนในสวนมันมีส่วน ในสวนก็จะมีสระมี พวกปลูกไผ่ไม้ป่านะ ไม้ผลไม้หลากหลายนะก็มีพวกเงาะชะอมเงาะส้มโอ เงาะส้มโอมังละมุด ส้มเขียวหวาน อ่าลำไยอย่างเงี้ยนะมีหลายอย่างในสวนเนี่ยนะ เออแต่ผมไม่สามารถเดินไปไกลได้เพราะว่ามัน เออมันสัญญาณไม่ถึงนะบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่เป็นลานกว้างที่ผมปรับพื้นที่ใหม่แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือว่าดินตรงนี้มันเป็นดินก้นสระ ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ ได้ดีนะก็เลยต้องเตรียมดินแบบเนี้ย ต้องทำเป็นบล็อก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 เอาต้องปรุงดินต่างหากทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเพราะไม้ยังเหลืออยู่นะก็จะทำแบบนี้ เราคงไม่ไปซื้อปูนซื้ออะไรมาผสมแล้วนะมันเปลืองนะก็เอาใส่ไม้ที่เราเหลืออยู่ บ้านไม้เก่านะก็ทำเป็นบล็อกอย่างนี้เลยง่ายๆอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านดินเพื่อนนะทำบ้านดินสามคูณสี่เพื่อนความกว้างสามคูณสี่นะเนี่ย บรรยากาศ ฝนก็เมฆครึ้มอยู่ว่าไม่ตกตกนี้ไม่หนักนะ ตกไปปล่อยไปปล่อยอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เป็นไร ก็รอให้ฝนตกหนักเพราะเราก็ ต้นผักเราก็เต็มปลูกไปเยอะแล้วส่วนของต้นกล้ามะเขือก็ปลูกไว้โอ้หลายสิบต้นแล้วเกือบจะร้อยต้นแล้ว รอบบ้านเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้พาไปดูรอบบ้านบ้านหลังใหญ่นะ บ้านหลังใหญ่คือปลูกรอบบ้านแล้วมะเขือนะ มะเขือจะเป็นแกนหลักในการที่จะเอาจะไปจำหน่ายนะไปขายขายให้ชุมชนขายตามตลาดอย่างเงี้ยนะเดินขายเอาแล้วเพื่อนนะไม่ได้ไปนั่งขายหรอกนะ เป็นส่วนของคุณคุณแม่คุณยายผมนั่นแหละคุณแม่นั่นแหละ ก็จะเป็นคนที่แกจะเอา ไปขายนะอืม โอเคเพื่อนๆแล้วยังไงก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับนี่พาให้ถ่ายทำบรรยากาศเก็บตกบรรยากาศในการถ่ายทำ อยู่เนาะตอนนี้ฝนก็ฟ้าก็ เนี่ยตกไปปล่อยไม่ตกหนักเพื่อนนะก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ